สงสัยจะรักมาก
จากประเทศลาว
สวสเด
ขยายได้แล้วเว้ย
I'm from
ชัดเลย
Cambodia.
จากประเทศกัมพูชา
ขยายมหาศาลเลย เพื่อเห็นหมาเลย
ยัง
ไม่ต้องไปอยู่ใกล้เลย
พม่ายังกับจาเมกา ทวีปแอฟริกา
I'm from Myanmar. จากประเทศพม่า
แอฟริกาเปล่า
ย่อได้ขยายได้ตรงนี้เลย
อามันดาตัง I'm from Malaysia. จากประเทศมาเลเซีย
ชัดไหม
Selamat siang. Where are you? Where are you? Where
โอ้หมามันอยู่นี่เลย
I'm from Indonesia.
โอ้ถ้ามันไม่ขึ้นบนเวทีที่มันจะรู้สึกยังไงวะเนี่ย
จากประเทศอินโดนีเซีย
หมูตอน
Kumusta? เสร็จแล้วก็ปล่อย
ฮะ
เสร็จแล้วก็ปล่อย
ฮะ
เสร็จแล้วก็ปล่อย
ฮะ
เสร็จแล้วก็ปล่อยสิ จากประเทศฟิลิปปินส์ เชิญชมได้แล้วค่ะ
ไม่ต้องไปอยู่หน้าเวทีสบาย
พรุ่งนี้จะไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันและบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีสักยิ้มกับโตอยู่ในห้องนอน ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนที่อยู่ในห้องนอนคืออะไร มันก็ของใช้อย่างดี แล้วก็เดินหนีออกจากห้อง เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรแล้วเสียงอะไร จะกินก็คือจิ้งจกตัว โตมาโต ครูก็พูดแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลอกไปจนถึงเช้าเลย เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็เคยได้ไปที่ดอยดำไปไหว้พระได้รู้คำหนึ่งด้วยนะรู้มาตั้งสองคำนึกนึกไปแล้วมันก็ขำไอ้ที่ว่าสองคำคือจะกินก็ตก จะกินก็คือจิ้งจกตัวโตโต โตมาโตแก
เอาเร็วเร็วเร็ว
จบไปแล้วนะคะสำหรับชุดการแสดงชุดสุดท้ายนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะในวันนี้
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ กิจกรรมวันเด็กในวันนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ผู้ปก